หนึ่งพัด
สบายดีทุกคน ตอนนี้ก็พาลูกสาวมานาหลังจากว่านให้แอวอยากมานะ
นับเอาแค่พี่
ไปนะหาเวะใหญ่หาเวะใหญ่อยู่ขึ้นรถมานำทางกันยังว่าเลย
เออ ไปไกลเออ
มาแล้วเพิ่นม่วนเพิ่นมีความสุขนะคะ
เย็นบ่
มานะ เนี่ยมาหาแม่บ่รู้ว่า
นอนเบะใหญ่เด้อบ่ต้องมือเด้อ
นอนเบะเด้อ มันเบื่อมันอยู่เรือนถึง
มันเบื่อแล้วมันมีแนวลิ้นมันมีหยังกันงอดแงนมันนามันนาแล้วมันม่วน
โอ้ทำไมเก่า
คุ้มอยู่วะนะวะนะหาเบะใหญ่หาเบะใหญ่อยู่มื้อเช้านี่ก็
ว่าตัวคนนี้ขับไปนะ
นั่งรถก็เว้าอยู่
ขับไปส่อง
ม่วนบ่มานะฮะ
ขับไปส่องแล้วก็
ว่าหรือไม่ลูก
ตัวคุณ แล้วว่าออก
พัดลมเย็นบ่ เย็นบ่
เปิดเมื่อคืนจะสิบเอ็ดโมงนอนมาหลับเลย
ไพ่มันบริเบิดที่เปิดเมื่อคืน เก็บไพ่ได้เลยหมอนะ
อันชื่ออันมาใส่ไหมล่างชื่อน้องโบ๊ท
เออ ลมโซลาร์เซลล์
เห็นบ่ เห็นบ่
เบิ่งโทรทัศน์คืนนี้แล้วก็เปิดพัดลมต่อ ก็บริเมิดได้ห้องสิบเอ็ดโมง
เออ
อย่าไปจกเด้อมันปั่นมือเด้อ
โทรทัศน์ โทรทัศน์ก็จบ
อย่ามือเด้ออย่าจกเด้อ
สบายดีจ้าปะลุงมิวกี้ กี้เอ้ย วันนี้เพิ่นเหงาเลย
เข้าใจเข้าใจ
ไปใช้ไปจะไปใช้ไปบ้าน บ้านไผ่
คนแรงฮะ
ตอนเออไปตอนบ่ายๆนั่นแหละไปบ้านไผ่ไปตลาดกินเกาะ อ้าวไปกินอยู่ไหนบ่นอนหรอบ่นี่
ใจเป็นการก็
จักพาเขาเจ้าไปซื้อของมา
เด้อไปเด้อให้ปิดได้นี่
ไปไหมไปนั่งตากพัดลมไป ขึ้นรถมานำทางกับว่าวอยู่ กี่ไปนะหาเบะใหญ่หาเบะใหญ่
เด้อ
ม่วนผลแล้วนี่ได้มา
เย็นบ่ เย็นบ่เกย
มิวกี้ ยังวะเสียงเออค่ะ เอา เพิ่นเบื่อเด้อยู่เหือน มาหาคุณจิโร่หามิวกี้กินก็มื้อนี้บ่ได้เข้าป่าหน่อไม้ดอกมื้อนี้ขี้ข้านเข้ามื้อนี้ แต่บิดแม่เพิ่นใส่สิมาเพิ่นว่าสิเข้า สิเข้านำเพิ่นเพิ่นบ่ได้มาแล้วก็บ่ได้เข้าเลย โตยังน่ะ โตหมา โตหมาหรือโตช้างโตยังลูก
คือยังบ่ได้หมัด
เขาเห็นบ่ว่าบ้านใดกลายมาแคมทางมีแต่คนเอาผือนี่ กำอยู่ในเฮือนไผก็ได้ บ้านใดก็มีเบิดชุดเฮือนใดมีผือฮะ
ปิดนะแม่นี่
กำ อยู่
งามผือได้จากจากลกแล้วมันถอน
กี่
เออ
ปิดนะแม่นี่มาปิดอยู่ไว้
ขนาดผู้บ่มียามนั่นก็จะยังไปเอาหอบบ่เนาะทั้งปิงทั้งผู้ชังเนาะเว้ย
ปิดเนาะ
ไกลบ่ไกลก็ยังไปเอา
ปิดปิดเออ บ่ตัวพุ่น
นี่ คือปีนี้
เฮ้ยบีบตัวนี้
ได้สอบหนึ่งก็มี
นี่นี่นี่บีบตัวนี้ไว้
พี่กายมอดบ่ได้กินติ
บีบตัวนี้
พอดีไปขุดจิรอ
ห้าหกอันไหน
อ่ะ
บีบอีกบีบอีก
เอาเมื่อกี้หวน
เออพอ ปะ
เขาบีบอีกมันก็เป็นเปิดแล้วป่ะนี่
นี่ หืม นี่ปิดแล้ว ปิดแล้ว อืม
<laughs> ขี้ปิด
เออกีปิดไว้เลย กีเปิดได้สะ
เปิดไหม
กีเปิดเป็นบ่ อีตัวนี้ อืม นี่
<laughs>
นี่เย็นมานี่ อืม
เย็น เพิ่นเย็น
เอา
เพื่อนเบสมันก็มีได้เขาเบาเรียกชื่อมาเปลี่ยนตัวนี้
ขนมมัน
เออ
ตัวนั้นมันเสื่อมเลย อันนี้เสียบไพ่เชื่อมคือกันอันนี้ก็ได้เสียบไพ่ตลอด
อ่ะ
เสียบแต่มัน คนแบตมันนะ
มิวกี้ ไม่ใหญ่มาแต่น้ำงัวเมื่อยนั่งก็บ่ได้คุ้มให้ลูกลูกแล้วก็ให้อุ้ม
ให้อุ้มใช่ป่ะ ไม่เป็นให้อุ้ม
คุ้มให้ยืนยืนแล้วก็มาให้หมูอุ้มเอง
เดินทาง
ใหญ่ลูกได้ลูกได้อยู่ อยากมานามาให้แม่ใหญ่อุ้มนี่มิวกี้นี่ ไปภูมิ
แดดได้ มาเพชรมาเพชร เพชร
<laughs> มานาเลยเพิ่นบ่เหงาเลยเพิ่นลิ้นลิ้นได้บ่งอีกเลย ได้บ่วงไปตักขี้ดินบ่
กินไปเลยตอนนี้นะ
เอาไป เออตักไปไป
ล้างไว้ละ
เอ้ยไปตักเอาไป
หาแนวใส่กระป๋อง ไล่ไก่แม่นั่นนะไก่แม่นั่นย่านแล้วบ่ได้กินซ้ำค่ะ
ย่านหันแล้วจะไปกินที่ทางบ่
ย่านไก่ตัวนี้ตัวนี้ไล่ นี่กระบอกกระบาบ
ไม่ได้กิน เมื่อหากไก่ผู้ไหลมันค่ะ อันลูก
แม่เพิ่นตัวได้แม่เพิ่น
ลูกสามตัว
ย่านบ่ ย่านบ่
เอออันนี้ลูกลายนี่ใหญ่เติบเนาะไป ลูกเพิ่น
ไก่ผู้ได้กระแพกไก่ผู้ตัวนี้
จักเพิ่นไปจั่งใดได้ผู้มาแล้วบ่รู้ ผู้ ไก่ผู้ชองไก่แม่ชองคือเพิ่นเอ้ยมันย่านไก่ตัวนั้นบ่ได้กินแล้วนี่ ไก่แจ้ไก่ป่า
ค่ะ
อืมพ่อเพิ่นโหยเข้าให้ บ่ได้กินน้ำหมูแล้วอันนี้ ผู้กระบอกกระบาบกะผู้ ไล่มันผู้ ผู้ ตัวใดเก่งก็เนียงเขาก็ปั้นเลยตัวใดบ่เก่งก็บ่ได้กิน
โอ้ยส่งรถบ่มีลูก อุ้ยส่งรถ
นี่ลูกมันพี่น้อง ตัวน่ะก็ย่านบ่ได้กินได้ย่ำเลยตัวน่ะก็
มันมีส่งรถ
บ่โหยยายออกไป ยายออกไปหอบบดแถวป่าแถวเปิด ยายออกไปไกลๆกันจังสิพอได้กินเนี่ย
บ่อยากกินนมเพียงผมบ่อยากกินนมเปรี้ยวบัดนี้บ่
โอ้ยเพิ่นกินหลายตั้งแต่พูดเอ้เพิ่นเลยอยากกินนมแนวอื่นเดี๋ยวนี้
มาอยากกินนมจืดบ่
บางหันน่ะมักแต่นมเปรี้ยวสั่นวืนๆใช่
ก็นี่ หาซอก
เอา เอา
หาซอกส่งรถ
หาชงรถจุกหากลับชงรถแม่ตากอยู่เฮือนบ่ได้มามันเปียกเท่านี้
นี่ปริมกะเฮียแล้วหายาก
ใช่ให้มันได้เวะจังได้ใช่อันนั้นมันฮะ
ไม่ใช่อะไรมัน
หามึงดูเทออกมาดูมันมันเหี่ยแล้วบ่ อันนั้นมันฮะ
อุ้ยมันบ่ได้มีนะ เห็นบ่ถามของอีแผวใช้แผวของมึง ในกระเป๋านี่กระเป๋า
นี่มิวกี้ใส่ของพ่ออยู่ได้นี่
บ่เห็น
มันไปจั่งใดเฮาไว้ในทงน้ำกันหั้นแหล้ว
เนี่ยมันอึดมันยากอ่าบ่มี
ไหวฮะว่าจั่งใดเลย
นี่เนาะ
อีนางครบได้นะเฮาใส่ให้แล้วหันละครบอีกแล้วเหียอีกเหียในเตียงเขารออยู่ บ่วงมันอันน่ะเบิดเลย อันนี้ให้ได้ครบอีกแล้วของพ่อเพิ่นอันนี้นี่
จะเคอะเดือดเยอะ
นี่ บักได้เบ็ดนี่นี่
อืมเดี๋ยวต้นหมาเฮียนะคะ
สิเหียอีกเลยฮะ ของพ่อมันอันนี้ เมื่อกี้ของดีแค่ที่คอ
เดี๋ยวผันว่าแนวหายากเห็นบ่ได้มีเลยมัน
ครบเหียเบิด ผ้าก็เหียเบิดเมื่อกี้ใส่นะ มักเอามากัดแล้วบ่วงมันก็เบลเบลเบลมันก็รุด
อย่าทิ่ม อ่ะ
เบิ่งคำๆถ้าเบิ่งเป็ดใหญ่เด้อบัดนี้เด้อ
อ่ะอ่ะ
ไปไว้ไปใส่ ตัวหนักก็สิเหียเด้อค่ะ ของพ่อมันยาว ของผู้ใหญ่ อยากใส่ลายอยากใส่ฮอดช่องอันพอ
ใช่แต่ก็ชัก แถบฮีดฮีดเอามือฮีดสิ นั่นไปปื้อออก
โอ้ยฮ้อนเอ้าแต่ว่าคือบ่มีลมแบบนี้เนาะ
มันบ่เหี้ย
แดดเอ้าอีหลีหรอฮะ
นะจริง
หน้าแฮมแก้มไหม้ขนาดอยู่ตารางเที่ยงเลยเด้
แดดมืดมือเหือย่อยจุก
เต้นแล้ว
มาใส่เบ็ดปลา
แดดนี่เป็นป่า
ต้องใส่อยู่บ้านและกลางคืน
เต้นตอนย่อนตอนย่อนแล้วลูกนะ เต้นแล้วนะเอาเอา
นี่นี่นี่นะ
เด้ได้แล้วผู้นมเปรี้ยว กูกินได้ค่ะ
เดี๋ยวถามหา
ผู้ใหญ่ก็อยากแต่เอาไว้ให้ลูกพี่น้องอันใดก็ได้
ผู้ใหญ่อยากนะ
ผู้ใหญ่ก็หิว อยากแล้ว
นะกูกินได้ยัง
อันใดก็แพงไว้ให้เพิ่นให้ไปใหญ่กินรถกินรถเบเอ้ยอยู่เฮือนก็ยังลายแพงอยู่ ช่วงนี้เพิ่นกินดุเด้เพิ่นก็เลยบ่ค่อยอยากนมเปรี้ยวเพิ่นจะกินนมจืดนมหวานเพิ่นได้ช่วงนี้ นมหวานหวานอะไรรอก็บ่กินนมหวานหน่อยๆกิน
กินขนม
นี่ กินรส
บ่กินแต่ขนม
อืม
บ่กินบ่เกิดกินแต่ใจมัน
อันนี้
โอ้ย
สอง
เอาลงมา
ขนมก็กินแต่ใส่มัน
เชื่องเป็นเห็นในถุงบอดขนม
มันยังไม่ ขนมนุ่มๆบ่ได้กินได้เดี๋ยวนี้ค่ะ
ขนมนม
อยากกินขนมกรอบๆเลยมักแต่ขนมพวกนี้พันออกพันโอยังคือกินแต่ใจมันแต่ใส่มัน
ฮะ
ใส่ครีมใส่ช็อกโกแลตกินแต่ทางในมัน มิวกี้นี่เนาะ
บ่กินเนาะนุ่ม นุ่มมันอ่อนแซ่บไปบ่กิน
แต่เก้าเพิ่นกินแต่แนวนั้นได้บัดเดี๋ยวนี้เพิ่นกินมันสาลายแล้วเพิ่นเบื่อบ่กินอีกแนวน่ะ
แต่กินบ่กินได้เลยดิ
อยากกินกรอบๆบ่กินแนวนี้แต่เก่า
ดำ
เปลี่ยนไปเลยเด็กน้อยนี่ก็ได้
ยี่นี่บอกว่ากินแล้ว
เออแต่เก่าดำๆสิไปกินเดี๋ยวนี้มันกินกินแต่นุ่มๆแต่เก่าเดี๋ยวนี้นุ่มๆบ่อยากเด้
แซ่บบ่
อยากกรอบๆแกรบๆอยากช็อกโกแลตแต่เก่าช็อกโกแลตนี่บ่ใกล้อันใดเป็นช็อกโกแลตนี่บ่กินบ่ใกล้เลยเดี๋ยวนี้เพราะว่าแห้งหมักช็อกโกแลต
กินบ่กิน
ใหญ่แล้วก็เปลี่ยนไปเลยๆเด็กน้อยก็ได้ ฮะเด้ๆขูดกินแต่ใส่มันนะฮะ
แซ่บกิน อืม
กินว่านางน้ำบ่กินน้ำบดมือบ่อยากบ่กินขนมข้าวต้มอยู่
อืม
ฮะเด้กินแม่น้ำมันหาบ่ได้อยากเลยฮะ กินแม่เบะฮะ ทางนอกมันฮะ
ชิม
แซ่บได้ขนมสีเขียวอันนี้ได้แซ่บกว่าสีอันนั้นอีกได้
อืม
แซ่บกว่าสีอื่นได้ฟันโอตัวนี้
เอาเอา อืม
บ่อยากกินแล้วจ้ะฮะ
เอา
ช่องกล่องของเฮามา บ่กินกินแล้ว นม
อืม
ตะกี้มากมากนมเปรี้ยวนี่เดี๋ยวนี้ปะ นมเปรี้ยวเห็ดเส้นเพิ่นเบื่อนมเปรี้ยว มันเบิดจังไหนก็หิวอีกแหละมิวกี้พวกมันนี่ก็บ่อยากละ มันเบิดจังไหนก็หิวอีกแล้วค่ะ
กินนะ กินนะกินนะ อืม
ล้มเด้อ
กินนะ
ง่ายหลักแล้วค่ะ
ก็ให้จี้
ก็ให้กี้
ก็ให้จี้แล้วบ่ให้กินนมน้ำบ่ กินนะ กินน้ำไหม
ทำแช่ตู้เย็นค่ะนะ
เออ
เย็น
บ่ให้มือนำนะ
เย็นคักดอกแช่ตู้เย็น
บ่ให้มือนำนะ
แดดเลย
จะคอเลย
หาเด้นี่ให้พ่อไปวันนี้ตัวแกะแล้วให้พ่อ มันถ่ากินใส่มันก่อนกินใส่มันเบิดมันจึงให้เจ้า วานนี่ถามกินนมยังกินนมนมเปรี้ยวฮึ กินนมจืดวะเอานมชงนมผงให้กิน แชบแชบจางเจเล็ดที่ก็แชบ <laughs> นมแชบวะ อยากนมเปรี้ยวเดี๋ยวนี้นาง หัดกินอยู่ได้บ่อยากกับมือละกล่องละได้บัดเพิ่นหิวหิวตะแลง บัดเพิ่นมื้อมาอยากขึ้นมาแช่ตู้เย็นไว้
อยากตอนนี้แต่ตอนหน้า
เออเฮาว่ามันบ่กินดุก็ดีแล้วเฮากินมื้อละกล่องละได้มันจังบ่เบิดไวเฮาว่า
เบิดไว้
มันเบิดไวจังนั้นก็บ่ได้ซื้อให้อีก
เบิดใส่
<laughs> มึงได้มาคุ้มให้แม่ใหญ่ลูกอีกแล้ว
โอ้โห
ผู้ใดหลังผู้ใดนอนก็ไม่ได้คุ้มให้ลูกแล้วเพิ่นจะไปนอนเองเพิ่นว่า
อืม นี่นอนบ่ บ่ล่ะ
นอนกินนมบ่ นอนดีๆบ่ได้ขวดนมตกฮะ
โอ้โอ้
อยากนอนกินนม
หน้ากระมุงกินแต่ขนม
นมเปรี้ยวก็บ่อยากกินอยากกินนมบ่แซ่บอันนี้บ่มิวกี้ มักคักกันขาดบ่ได้เลยนมขวดนี่นมเต้า
มันก็เนี่ย ตาจะไปช่วยหน้าเด้อ
ขนมติดดำอยู่
จะกินนมตักรับ
มันบ่ได้เบื่อได้เวลามันอยู่นาเบิ่งมันฮะอยู่เฮือนแหละงอดแงดเบื่อแอวอยู่
นี่ไม่ได้แอบเลยนี่
ออกมานอกเขาเดียวมันบ่มีแนวลิ้นเข้าแอวัดมือวัดเวนอยู่ฮะ
เอาเถอะ
อันน้าว่าสิใครไหนมันบ่ได้เบื่อ อามเกี่ยวข้าวผู้ค้าแล้วมา มาดูอยู่ เวลาบ่ได้เฮ็ดหยังหลายๆมือมา แซ่บบ่ แซ่บบ่นมแซ่บบ่ แซ่บบ่
มันกินตังน้ำ
เออเพราะว่ามันก็บ่ได้เข้มข้นเด้ชงจางๆลงหน่อยหนึง มันก็เห็นน่ะมันบ่ได้กินน้ำมันกินอันนี้
ช่องปี ช่องปีจากเดือนเลยไอ้นางนี่
สามเดือนใกล้สิฮอดสี่นะ
เอา
กินหล่อโอ้ยขี้ข้านป้อนแล้วนะผัวหมูป้อนบ่กินมื้อแลงจังกินแม่เอาใส่ธงเตรียมมื้อให้แล้วหล่อฮะ อยากกินหล่ออยากกินจิหล่อ
อยากกินหรอ จะกินนั่นอยากกินนี่เอ้ยไปเลยไม่เห็น
มื้อใดว่างๆให้พ่อคั่วไก่ต้มให้กินเด้อเมื่อคืนนี่ก็ว่าอยากกินต้มไก่แม่ปิ้ง สิ้นแดดเดียวให้อยากกินต้มไก่วะ
มันหมักอัน
มักจ้ำน้ำต้มระวังตกระวังตก
น้ำมัน น้ำมันหอมมันเป็น
ยังเกิบ
อย่าคบมันเด้อ แตกเด้อ
เพิ่นจะเฮาบ่น่าเว้าเลย <laughs> จะไปเลยเด้อ
เสือมัน
ตกตกแหละ
มันแดดลูกคำจังไปคำจังไปมันแดดอยากไปเบิ่งเป็ดอยู่เที่ยงตัวนั้นน่ะ มันยังแดดอยู่แม่ว่าว่าค่ำจังหน่อยจังไปว่าอยากไปเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้
ว่ามันพังหมด
เออว่ามันได้ยินนะเว้ยเนาะมันลืมละ อันเดชะเกิบชะเกิบละ
เกือบจะใช้
โอเคทุกคนมาฟังคลิปหน้า
พูดพูด
<laughs> เจ็ดแล้ว
ใหญ่อยู่หนองพูดมันยังไม่ได้ขึ้นมาพูดมันอยู่หนองน้ำ
คุ้มโพใหญ่ไปเลยอีกเลย
มันอาบน้ำ
มันยังอาบน้ำอยู่ลูกคำพุ่นมัน
โอ้ย
เป็ดมันอาบน้ำอยู่หนองพูด
มา เป็ดมันยังอยู่หนองพูนฮอดเวลามันกินพูนมันยังมา
มันยังบ่มา
ทุกคนคลิปหน้าทุกคนผักเบิ่งโฆษณาเด้อคลิปนี้ก็ไปแล้วสบายดีทุกคนมิกกี้ก็ม่วนหลายเพิ่นได้มานาสมกับเพิ่นอยากมาแหละ
แดดอ่อนพูดมันจังมาเด้อ โอ้อยู่หนอง เห็นบ่เดี๋ยวบ่รู้อยู่หนองเห็นบ่
เพิ่นบ่ได้เบื่อบ่ได้เหงาเด้
เห็นบ่
มีความสุขได้มานาบ่ได้อยู่เฮือนแล้วก็เบื่อเพิ่นก็ได้บ่อยู่อีก เห็ม
เห็นบ่
เห็นบ่รู้วะ
โอ้มันอยู่หนองพูด
มันมันลุม
อืม
<laughs> อยู่นอม
มันอาบน้ำอยู่หนองตาตา มันมันริมน้ำ
เพิ่นข้ามคลองว่าหั่น ชี้เพิ่นเบิ่งน้ำคลอง
อาบน้ำ
ย่านแค่ย่านแค่เพิ่นว่า น้ำใหญ่น้ำลายย่านแค่เพิ่นเว้าน้ำคลองนั่งรถข้ามคลอง ไปแล้วสบายดีเด้อทุกคนม่วนเพิ่นว่านะ <laughs> ยิ้มเปื่อยๆ